ความศรัทธา ขณะนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ทูลเชิญท่านประธานในพิธี ได้กล่าวแสดงความยินดี แก่ผู้รับประทาน รางวัลชูเกียรติในครั้งนี้ ทูลเชิญเพคะ แล้วแต่จะโปรดเพคะ
ข้าพเจ้าท่านหญิงหม่อมเจ้ามาลินีมงคลยุคลอมาตยกุล รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีในครั้งนี้ และขอแสดงความชื่นชมยินดีกับทุกท่าน ที่ได้รับการคัดเลือกให้เข้ารับประทานรางวัล พระธรรมจักรต้นแบบคนดีวิถีพุทธ และรางวัลครูดีมีคุณธรรม ประจำปี 2559 ซึ่งมอบให้แก่บุคคลที่ได้ทำประโยชน์ต่อสังคมส่วนรวม ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา เป็นผู้ที่มีคุณธรรมจริยธรรม เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้อื่น ทำงานเพื่อตอบแทนคุณแผ่นดิน อาทิพระภิกษุสงฆ์ ครูผู้สอน ครูผู้ดูแลเด็กเล็ก ผู้บริหารสถานศึกษา ครูผู้อนุรักษ์ภูมิปัญญาไทย ผู้ผลิตสินค้าภูมิปัญญาไทย ผู้นำชุมชน นักพัฒนาท้องถิ่น จิตอาสา และอาสาสมัคร ซึ่งทุกท่านในที่นี้เอง เป็นบุคคลที่สมควรได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติอย่างยิ่ง และในโอกาสนี้ ข้าพเจ้าขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้โปรดดลบันดาลให้ทุกๆท่านและครอบครัว จงมีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง สุขภาพแข็งแรง ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ในชีวิตครอบครัว อย่างมีความสุขตลอดไปค่ะ
ลำดับต่อไป กระหม่อมขอประทานอนุญาตเบิกพิธีกรชายหญิงเพื่อถวายงาน ในการเบิกผู้เข้ารับรางวัลเป็นลำดับต่อไปควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรด
กระหม่อม นายณัฐพงษ์ สุภา วีเจจากไทยเจริญเคเบิลทีวี รับหน้าที่เป็นพิธีกรฝ่ายชาย ควรมิควรแล้วแต่จะโปรด
กระหม่อมฉันนางสาวกวินตรา ประภัสนวล นักแสดงและศิลปินสังกัดบ้านบอย และมิสไชนิงคอสโมสไทยแลนด์ 2015 รับหน้าที่เป็นพิธีกรฝ่ายหญิง ควรมิควรแล้วแต่จะโปรด
กระหม่อมทั้งสองขอประทานอนุญาตไม่ใช้คำราชาศัพท์
กระหม่อมทั้งสองขออนุญาตเบิกรายชื่อผู้เข้ารับประทานรางวัลพระธรรมจักร ต้นแบบคนดีวิถีพุทธ ซึ่งรายนามมีดังต่อไปนี้